เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจและส่งกำลังใจให้กันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวการเกิดอุบัติเหตุของพระเอกหนุ่มขวัญใจสาวๆ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและเป็นใคร เราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานสร้างครอบครัวด้วยกันระหว่างนักแสดงหนุ่มชื่อดังกับภรรยาสาวนอกวงการ ที่ตอนนี้มีทายาทที่น่ารักด้วยกัน2คน เราจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านทาง IG ส่วนตัว ล่าสุดทำเอาเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนคลับตกอกตกใจกันเป็นอย่างมาก เมื่อแนนนี่โพสต์คลิปขณะพาสามีส่งโรงพยาบาลโดยด่วน หนุ่มบอลนอนบนเตียงนิ่งโดยโพสต์คลิปผ่าน IG พร้อมแคปชั่นบอกว่า อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ นึกว่าจะเป็นอัมพาตซะแล้ว ขึ้นรถพยาบาลครั้งแรกชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร